ม,มีทําแบรนด์เป็นแบรนด์ครีมกันแดกใช่ไหมคะชื่อบีมายแล้วก็มีผลิตภัณฑ์โซชาแล้วก็ตอนนี้เพิ่งเปิดคลินิกกายภาพบําบัดค่ะเป็นสหคลินิกกายภาพบ,รรบาําบัดแล้วก็นําความรู้ที่เรียนเนี่ยแหละมาใช้คะ่ะชื่อ MBS Wellness Clinic ค่ะโปรเจกตดูใหญ่คโปรเจ <c oughs> กต์ดใหญ่พเอเงินตอนนี้ก็คือไปลงเงินที่เก็บมากับการทํางานตอนนี้ไป็นงอยู่ใน ทุกโปรเจกต์เลยค่ะก <o ho. S 1> like like ็ก็ตั้งใจมากๆก็ถือว่าเป็นปีที่เหมือนเราเติบโตขึ้นแล้วก็อยากแบบเป็นความฝันตั้งแต่เด็กก็อยากทาธุรกิจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ว่าปีนี้เป็นปีของเราไหมคะพี่หายปีว่าเราโม้เยอะมากเลยอะไรโอหคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นปีนี้อาจจะเป็นปีที่เหมือนได้โอกาสที่เยอะขึ้นคือจริงๆมายอ่ะก็เป็นคนคือถ้าใครสังเกตกังจะเป็นคนเหมือนเราชอบทํางานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างแต่ก่อนก็คือเป็นอินฟลูแบบก็วิ่งงานหลายๆงานใครใคร ให้ไปทําอะไรส่วนหก็ทำหมดแล้วก็เราก็มีพาร์ทเรียนที่เหมือนเราเรียนจบพอดีด้วยในปีนี้ค่ะในหลายๆด้รู้สึกว่าเออเป็นปีแห่งกันแบบเรา30กว่าแล้วเนื้อ,อยากหาธุรกิจที่มันมั่นคงเนี่ยค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่ทําเป็นความชอบจากตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ไม่มีพาร์ทเนอร์ค่ะแต่ว่าเหมือนเราอ่ะก็มีโอกาสเริ่มจริงๆไม่เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนแบบเรียนมาหาลัยแล้วแล้วก็เคยลองผิดลองถูกมาหลายๆด้านอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอเราโตขึ้นเราก็รู้ว่าจริงๆอะ่ะองค์ประกอบในการทำธุรกิจอ่ะค่ะมันมีหลากหลายด้านมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนอย่างปีนี้ก็ เป็นปีที่เจอพาร์ทเนอร์ที่ดีเยอะมีที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเี่ยธุรกิจอมีย่าั่ริดส่วนใหญ่มายจะเน้นเป็นเรื่องแบบสุขภาพตับความงามเป็นหลักเลยค่ะก็จริงๆมีทำแบรนด์อาหารเสริมด้วยใช่ไหมคะที่เป็นตัวโซเชียลแล้วก็มีครีมกันแดดอะไรี้มันก็เป็นเรื่องสกินแล้วก็อย่างคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยที่ คิดเพราะว่ามันเกิดจากแบบเพนพอยต์ของเราพอเราอายุเยอะขึ้นหลายๆอย่างคนปวดเมื่อยเนืเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย,ย่างเงี้ยค่ะม่ก็รู้สึกว่าเราอยากจะแก้ปัญหาให้ตรงเหตุแก้จากต้นเหตุให้ทุกคนแบบมีสุขภาพดีจนวันที่สุดท้ายก็เป็นคอนเซ็ปที่อาจาร,รย์สอนเรามาจริงๆแล้วเราก็เลยมีแพชชั่นทางด้านนี้อยากทาทุกอย่างให้มันแบบ อยากเสนอความจริงใจอ่ะมาอยากจริงใจในทุกๆธุรกิจที่ไม่ทำว่าทุกคนที่มารับบริการจากไมในทุกๆอย่างหรือใช้ของที่ไม่ทำอย่างเงี้ยจะได้สิ่งที่ดีกลับไปจริงๆค่ะเหมือนกับเราเรียนหลายอาชีพเลยใช่เป็นคะก็สนุกมากคือตอนนี้ก็แบบติดการขายของมากแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องแบ่งเวลาทำธุรกิจแล้วเหมือนไมอะ่ะตัดตัดคลิปเองด้วยค่ะ หนูก็ค่อนข้าแบบแต่ก็ต้องเผื่อเวลานอนให้ครบ7ชั่วโมงเพราะว่าค่าทางแอนที้จิ้งแล้วเนี่ยแล้วสุขภาพเราจะแบบไม่ดี <c oughs> คือคนก็ถามเยอะมากว่าแบบเราใช้สกินแคร์อะไรคือความจริงเขาบอว่าองค์รวมสําคัญมาก <c oughs> สำหรับไมคือการนอนไม่ต้องนอนให้พอ7ชั่วโมงไม ทานอาหารทานโปรตีนให้ถึงค่ะเวลากำลังายแล้วก็สุขภาพจิตใจเราต้องอย่าเครียดอะไรอย่างนี้ค่ะพยายามมีความสุขในทุกๆวันตื่นมาคิดแต่เรื่องดีๆมีพลังบวกให้ตัวเองเลยค่ะพี่สุนกลารเขาช่วยตัดคลิปบ้างะพี่การ <c oughs> ไม่เขาไม่ได้ลงคลิปแล้วเลย <c oughs> ค่ะช่วงนี้คือพี่การบอกว่าขอลาออกจากการเป็นฟ influencer ไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะจริงๆพี่การก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาโผล่ในคลิปด้วยงานค่อนข้างเยอะแต่เขอต่อ คอยเป็นพี่ปรึกษาอยู่อะไรเงี้ยบางทีเหมือนเราคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกก็จะมีปรึกษาที่การมากค่ะเรียกได้ว่าเขาเป็นสายซัพพอร์ตอยหานึงไหมคะพี่นายเพราะว่าเวลาไปไหนก็จะเห็นพี่สุก,การอยู่ตลอดเลยก็ช่วยค่ะช่วยบางทีเขาก็มีเหนื่อยบ้านมันก็จะแบบช่วยหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามซัพพอร์ตเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างธุรกิจของเราเนี่ยผู้ส่งเข้ามาเป็นแบบว่าขายซับเราไหมเลยจริงๆเราการทำมากขึ้นเลยใช่ค่ะอย่างตัวแบรนด์โซชาของพี่การเนี่ยแล้วก็เป็นเหมือนร่วม De เวลลอมาด้วยกันกับคลิของพี่เมนี่ด้วยกับ r i o โอเมใช่ไหมคะแล้วก็อย่างคลินิกกายภาพพี่การเขาก็มีช่วยปรึกษาในเรื่องของแบบคัดธุรกิจกับเพื่อนเพื่อะไรเงี้ยเขาให้คําแนะนําค่ะช่วยเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นมือใหม่ทางด้านการทําธุรกิจเนอะแต่ว่ามีแพชชั่นน่ะแล้วก็ รู้สึกว่าอยากทําให้ด <su> ีที่สุดเลยเงี้ยค่ะแล้วว่ามีเขาแล้วก็พากันไปได้ดีค่ะคนติดตามมีอะไรอยู่ความรักเติมความหวานยังไงโอ้จริงจริงจริงๆคือบางคนเวลาบอกว่าเห็นคลิปหนูหวานจริงจงหนูว่าไม่ได้หวานกันคือเหมือนโอเคแล้วก็มีทำคอนเทนต์กันบ้างนั่คือไม่อะด้วยความที่เราเป็นอินฟลูแล้วเราเหมือนเป็นคนแบบชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้วแล้วไม่จะเป็นคนแบบถ้าใครติดตามจะรู้ว่าไม่จะลงอินสตาแกรมลงทุกช่องทางไม่อะไม่จะพยายามมีวินัยลงทุกวัน ซึ่งบางทีคอนเทนต์เราก็ตันบางทีก็เลยเออชวนพี่การเขามาถ่ายด้วยบางทีก็บอกว่าเออเออเธอบอกอันแบบเลือกมาคลิปลุกเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราบางทีเราดูมาจับแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลบอกว่าเออมันไม่ได้ได้เห็นมุมใหม่ๆของพี่สงจากใหม่เลยได้เห็นมากใช่ไหมคชะใช่หลายๆคนคือจริงจริง ไมว่าพี่การเขามีมุมนั้นอยู่แล้วแต่แต่ก่อนเขาอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนที่เล่นโซเชียลหรือมีโอกาสให้คนเห็นมุมนั้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะคือหลายๆที่ตอนนี้คนไปทุกคนก็จะแซวพี่การตลอดแต่อย่างเงี้ยว่าชอบดูคอนเทนต์พี่การจริงๆถ้าดูคอนเทนต์พี่การแล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีมุกตลกเยกอะกว่าหมายด้วยสาวเไรอย่างเงี้ยค่ะชืวอนี้เราเปลี่ยนไปเยยอะแตเปลี่ยนไปเยอะไหม คือจริงๆไมค์ก็เชื่อในเรื่องของแบบความพยายามของเราแล้วก็จังหวะของชีวิตค่ะก็จริงๆขอบคุณมากๆคืออย่างอย่างวันนี้อย่างปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ไมค์รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราสามารถทําตามความฝันของเรามาได้แบบที่มันเห็นว่าเรามีการพัฒน,นาขึ้นในทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสเยอะๆมากจากทุกๆฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบคนรอบข้างที่ๆสื่อที่แบบ เพราะว่าบางท่นเหมือนเวลาสัมภาษณ์หนูก็จะเกรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนปีนี้เรามีโอกาสได้มีสัมภาษณ์มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบปี่ๆน่ารักยอะไรเงี้ยไหมก็ดีค่ะหนูก็จะพยายามต่อไปแล้วหนูก็มูมูช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ค่ะที่มาขอรับถามดังที่เราขาดด่า เห็นว่ามันมีเฮ้ยีหนูขาเพิ่งว่าหนูเพิ่งไปเรียนเพิ่มมาเพิ่งไปเรียนเกี่ยวกับจิตวิบัดมาค่ะอย่างแบบไม่รู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะเราไม่สามารถกำหนดความคิดใครได้เนื่อทุกอย่างมีสองด้านไม่สมมว่าสุดท้ายเราอ่ะต้องเริ่มจากตัวเราเองซึ่งไม่ก็ยอมรับว่าตอนที่มันมีแบบมีคอมเมนต์ไม่ดีเนอะเราก็มีอ่านแล้วก็แบบน่อยบ้างเสียใจบ้างแต่ว่าไม่ก็พยายามข้ามแล้วจัดการแต่อย่างทุกวันนี้พอเราเริ่มโตขึ้นแล้วเราก็พยายามเหมือนจะ หาเหตุผลไม่เป็นคนชอบเรียนชอบหาหลักการหรือว่าใดๆมาซัพพอร์ตสุดท้ายก็สิ่งที่เหมือนเราเรียนแล้วเรารับเรามามารู้สึกว่าสุดท้ายเราจะไม่ตัดสินใครเลยเราไม่มีสิทธิ์จัดคนอื่นแล้วเราก็แค่ยอมรับกับมันแล้วถ้าอันไหนเป็นข้อที่เราอะิดพลาดหรือเสียจริงๆอะหนูจะเลือกออน,นันน่ะมาแก้ไขให้หนูดีขึ้นแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีทางที่จะทําให้คอมเมนต์บี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันย่างอกมาเราจะทำมันได้ยังไงให้กำจริง พี่การจริงๆพี่การเขาก็ค่อนข้างพี่การน,น่าจะผ่านอะไรมาเยอะกว่าหนอู่งเขาก็จะบอกว่าเออเร,เราเราเราแบบเหมือนเราเลือกเก็บกต่สิ่งนี้ดีกว่าเขาเก็บมาคิดไปมันก็เรียดอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างสําหรับไมจริงๆแล้วไมไม่คืออาศัยความเข้าใจอ่ะไมเข้าใจเลยค่ะไมไมเข้าใจทุกค,คอมเมนต์ว่าแบบมันมีทั้งดีและไม่ดีซึ่งไม่ดีบางคนเขาอาจจะแค่มาพิมพ์แค่ว่าเราเสร็จแล้วเขาก็ปัดฟีดไปดูคนอื่นแล้วก็ไปเมนต์อื่นแล้วอะไรเงี้วยก็เลยคิดว่าเราไม่ควรเก็บอันนั้นมาใส่ใจเพราะว่า สุดท้ายถ้ามันเป็นท็อกซิกเป็นความเครียดคนที่ส่งผลกระทบมากที่สุดก็คือตัวเราความเครียดอยู่กับตัวเรา มันเป็นเพราะว่ากระแสดราม่ากไหมมันทำให้เราแบบว่าต้องไปเรียนจิตบ้างก็ไม่เชิงคือจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่อยากเรียนอยู่แล้วด้วยค่ะพอตอนจบปอเอกมาก็รู้สึกว่าเออเราเรามีสิ่งหนึ่งที่อยากเรียนคือมาอยากเรียนจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปเรียนต่อแต่ความจริงคอมเมนไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่เหมือนพอเรียนมาเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ทุกวันนี้จัดการตัวเองได้ดีขึ้นมากๆกับกับทุกๆเช้าที่เราตื่นมาที่เราจะให้พลังดวกจริงถือว่ามันมันสำคัญมากๆแล้ว เหมือนบางทีเราเวลาเราเจอปัญหาในปกติมายจะนิสายอย่างหนึ่งเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเหมือนค่ะแบบบางทีเป็นคนหมกมุ่นอยู่กับชอบพูดไปเรื่อยเรืแล้วสุดท้ายก็ให้คนตอบตัวเองอย่างเงี้ยแต่เหมือนตอนนี้มันมันเหมือนเราโตขึ้นด้วยแล้วก็จัดการความคิดตัวเองได้ดีขึ้นแล้วมันก็ทําให้คนรอบข้างเราอ่ะมีความสุขมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยทุกท่านขออนุญาตจจริงๆที่แบบเหมนดาบมาแต่คุณวันนี้มันมีแบบทำยิมชมของคุณเราเป็นกนที่นั่นหลงรึกที่สุดจริงจริงก็ ขอบคุณขอบคุณแล้วก็ดีใจแบบยินดีแบบน้อมรับรว่าเหมือนตอนแรกมันก็กลัวมากเหมืนอนกันค่ะแต่หนูก็พยายามปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาของมันเนอะคือมาอย่าไม่เคยคือรู้สึกว่าหนูยินดีทุกครั้งที่หนูอยากจะพูดอยากจะตอบทุกๆอย่างด้วยความจริงใจและความรู้สึกจริงๆให้กับทุกๆคนนะอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์ว่านิดหน่อยแต่ก็ไม่แรงทุกคนก็ยังน่ารักแล้วก็ยังเหมือนมีมีคนที่เขาค่อยมาซัพพอร์ตเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่รู้ว่าใช้คลบทำสมานชาวติ๊กได้ไหมคะก็นี่ว่าได้ไหมเรา <c oughs> หนึ่งปีแล้วหน,นึ่งปีก็นานปีนึงปีที่เราก็อยู่ที่นี่ชเจ้าก็ยังไดเลยมัน,ด,นดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่อะคอมเมนต์ที่ดีขึ้นเรืเเ่อยๆมันก็เยอะขึ้นนะคนรู้จักเรามากขึ้นมันก็มีคอมเมนต์ที่ลบเข้ามาบ้านบ้าง สมกันไปสุดท้ายเราก็คือแค่ยอมรับแล้วก็อันไหนที่เขาว่าอย่างที่ไม่บอกจริงๆว่าไม่พยายามมาปรับปรุงตัวเองอย่างหนึ่งอย่างก็บางคนจะชอบบอกว่าไม่พูดเยอะแต่หนูพูดเยอะจริงๆหนูรู้ตัวหนูแบบไปรายการไหนบางทีหนูก็ไปตามอ่านคอมเมนต์นะคนก็จะแบบรำคาญมากพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็พยายามพูดพยายามจะตอบให้หน่อยลงแต่ด้วยแบบเนเจอร์เราเนี่ยพี่เขาพูดมันก็พูดไม่หยุดนะหนูก็เนี่ย เราเป็นคนพูดเก่งคนพูดเก่งเรนคนชอบเล่าเรื่องแล้วถ้าเรื่องไหนที่อินอ่เนียก็คือเล่าไปได้เรื่อยเลยค่ะในทุกวันนี้มันมีความสุขแค่ไหนมีความสุขค่ะทุกวันนี้บอกตัวเองว่าให้มีความสุขในทุกวันเลยอ่ะพอเหมือนมันเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นมันรู้สึกว่าความสุขบางทีมันหาได้ง่ายมากๆคือเมื่อก่อนไม่มาอยู่กันคราไม่คาดหวังเลดีกว่าทุกวันนี้ไม่รู้สึกว่าทุกอารมณ์อารมณ์มันคือเหมือนก้อนก้อนหนึ่งเรือความสุข ทุกวันนี้พยายามไม่ไปอยู่กับความสุขที่มากเกินไปหรือทุกมากเกินไปคืกปล่อยให้ทุกอย่างมนอยู่ใปัจจุบันนี้ที่สุดแล้วก็ทุกวันที่ตื่นมารู้สึกว่าทำได้ที่สุดเมื่อเจอปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้ไปอะไรอย่างงี้ค่ะมีความสุขทุกวันนี้แบบรู้สึกว่าโชคดีที่มีคนรอบตัวที่ดีแล้วไปไหนทุกวันนี้ทุกคนก็จะส่งพลังบวกแบบเฮ้ยติดตามติกเกอรไหมนะชอบดูไากินอะไรอย่างงี้ค่ะมีโอกาสได้ออกงานคู่สภาษณบอกงานคู่ไหมถ้ามีโอกาสก็เีย งานยุ่งมากเลยช่วงนี้อะไรเงี้ยคะ่ะถ้าถ้าถ้าทุกคนมีใครติดต่อพ่การออกได้ก็ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ <c oughs>